เออ
ลูกมันไม่ได้เติมลมน่ะ
งั้นเหรอ โอ้ สุดยอด นายเห็นหรือเปล่า <laughs> เอาละดูนะ มือซ้ายต้องช่วยพยุงนะ มือซ้ายนายน่ะเกร็งเกินไป แบบนี้ไง
ฉันเป็นกัปตันทีมจนถึงปีที่แล้วเลยนะ
แล้วทำไมไม่เล่นต่อล่ะ
ก็แค่นั้นน่ะ
เฮ้ย ถูกไล่ออกหรือเปล่า เพราะว่าชู้ตลูกไม่ได้น่ะ ก็บอกให้ใช้มือซ้ายพยุงยังไงล่ะ
เธอกับมือซ้ายน่ะ เธอได้เป็นลมแน่ถ้าเห็นฉันเล่นบาส
โถเอ้ย เฮ้ย บอกให้พยุงลูกไง ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ แล้ว เป็นยังไงบ้างอะ
เออ เออ อะไรเหรอ อะไรอะ
กลิ่นไง ฉันใช้ผงซักฟอกกลิ่นใหม่อยู่นะ
ผงซักฟอกเหรอ
เห็นบอกว่ากลิ่นจะไม่หายถึงจะออกกำลังกาย ฉันก็เลยอยากลองดู
อ๋อ มันก็หอมดีอยู่นะ ทำไม หน้านายเป็นอย่างนั้นน่ะ
หึ
พวกนายเองเหรอ เยอะเออเออ ทำอะไรอ่ะ
กลิ่นเป็นไงครับ ผมเปลี่ยนผงซักฟอกใหม่
กลิ่นซีตรัสเหรอ หอมสดชื่นดี
เหรอครับ
โอ้ยหอมมากเลยของฝรั่งเหรอ เฮ้ยอยู่นิ่งๆสิเฮ้ย
แต่ว่า